สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ Jett Black ที่ The Park ครับผม วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันเป็นการออกกำลังกายในร่ม ครั้งที่แล้วคือไปตากแดดมาแล้ว อันนี้ก็ในร่มคือกิจวัตรประจำวันของผมนั่นแหละ ก็จะมีออกกำลังกาย เน้นเป็นสัดส่วน วันนี้ผมเล่นแขน มันเป็นโปรแกรมมาพอดี ปกติผมจะเล่นอกหลัง ไหล่ แขน และก็ขา ซึ่งที่นี่บรรยากาศโคตรดี สมควรที่บรรยากาศดี เพราะว่ามันคือ Jett Black ที่แบบเป็นพรีเมียมมากกว่าเจ็ตปกติก็จะเป็น private หน่อย ซึ่งผมชอบนะครับ บรรยากาศดีรู้สึกปลอดโปร่ง ช่วงนี้จะกลับมา lean หุ่นตัวเองนะ ก็เลยแบบทำโปรแกรมเข้มข้นกว่าเดิม จากที่ออกกำลังกายปกติ ไปดูว่าวันนี้จะเป็นยังไง ไปดูว่าผมเล่นท่าอะไรบ้าง ผมจำท่าไม่ได้นะ พยายามดูและสังเกตเอาก็ได้ หรือแบบ ใคร สนใจแบบจะออกกำลังกายส่วนไหนสอบถามได้ ผมไม่ใช่เทรนเนอร์นะ ผมแค่แนะนำได้ เพราะว่าจากประสบการณ์ในการออกเองหรือแบบดูเองแล้วใช้สรีระในการเล่นกีฬาหลาย ๆ อย่าง มาประยุกต์ใช้ในการออกกำลังกาย เพื่อที่จะเอาไปเล่นกีฬานั้นๆต่อ นะครับ ไปดูกันเลย ไม่ถึงนาทีจำนวนครั้งพอ ยี่สิบ ประมาณ นี่แค่เส้นแรกนะง่วงแหละ <laughs> เรื่องปกติของการออกกำลังกายมันจะแบบออกเสร็จก็จะนั่งพักแป๊บหนึ่ง ไม่ก็ออกเสร็จก็จิบน้ำ ถ้ามากับเพื่อนอ่ะเราก็จะพูดคุยพูดเล่นพูดหัวกับเพื่อน แต่ถ้ามาคนเดียวก็จะใส่หูฟังแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ ซึ่งวันนี้มาคนเดียวก็อาจจะคุยบ้างคุยน้อย แต่ก็จะพยายามคุยเพื่อถ่วงเวลาในการพัก สังเกตมือผมที่แบบขึ้นมาแล้วบิดผมจะพยายามแบบ จี้ให้มันแบบ ให้ได้มากที่สุด มันช่วยให้กล้ามเนื้อกลมมากกว่าเพราะแบบบิดแล้วแบบมันขึ้นเป็นก้อนถ้ายกมาอย่างเงี้ยมันจะแค่นี้ ถ้าบิดปุ๊บมันก็จะขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยมันเหมือนเพิ่มแรงบีบอัดเข้าไปสิ่ง อื่นที่แบบสำคัญที่สุด ของการที่แบบเล่นให้ถูกก็คือยืดกล้ามเนื้อหลังเล่นแล้วก็การกินวินัยในการพักผ่อนแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆ พยายามแบบดื่มน้ำเรื่อยๆแนะนำเป็นน้ำเปล่าดีกว่าผมมี ทริคสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วน้ำหนัก คงที่แบบลงแล้วแบบแบบเปลี่ยนอาหารการกินก็แล้วทำอะไรก็แล้ว ก็ลองเดินชันดูจริงๆการเดินชันระยะเวลาประมาณสี่สิบห้านาทีขึ้นไปมันจะช่วยได้เยอะ เพราะว่าเวลาที่ผมลีนหุ่นผมก็ใช้สูตรนั้นสำหรับตัวผมนะเพราะว่า มันดึงพลังงานที่แบบผมกินเข้าไปแล้วเหลือออกมาใช้ได้มากกว่า เราจะเปลี่ยนองศาการยกใหม่ลดน้ำหนักลงนิดหน่อยเพราะว่าเซตแรกหรือแบบท่าแรกพยายามแบบใช้น้ำหนักที่มันสูงสุดแม็กซิมัมที่ผมเล่นได้แล้วก็อัดให้สุดเลยแล้วต่อไปก็จะเป็นการลดน้ำหนักแล้วก็ย้ำมันเข้าไปอีกทีหนึ่งในกล้ามเนื้อส่วนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นข้างในตรงกลางด้านนอก จะทำให้แบบไบเซปสวยขึ้น แต่ถ้าอยากให้แขนดูใหญ่ต้องเล่นไตรเซปข้างหลังด้วยเพราะว่าถ้าข้างหน้ามันก็ได้แค่นี้ <laughs> มันโตกว่านี้ไม่ได้แล้ว ต้องเล่นข้างหลังให้มันขยายไปมันจะได้ดูแบบบึกขึ้น ไป เปลี่ยนน้ำหนักกัน ท่าแรกที่เราเล่นเราจะเล่นแบบกล้ามเนื้อมัดรวมข้างหน้าทั้งหมดตอนนี้เรากำลังแบบย่อย เจาะจงกล้ามเนื้อมัดอื่นๆที่แบบเผื่อได้ใช้ในการแบบเล่นกีฬา จับขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นตรงๆนี่เราจะเล่นแบบมันอาจจะได้ช่วง ไบเซปแล้วก็ได้ข้างๆนิดหน่อยแล้วก็ได้แขนตรงนี้ ไว้ไปปีนผาซึ่งน้ำหนักเมื่อกี้ สิบสองจุดห้า เราก็ลดมาเป็น สิบ จะได้ไม่ต้องฝืนมากเกินไปเพราะผมไม่ค่อยเล่นแขนอยู่แล้วมันแขนมันขึ้นง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าชีวิตประจำวันก็ใช้ยกของหรือทำอะไรส่วนมากคนจะใช้แขนมากกว่าเป็นส่วนที่ใช้ง่ายแล้วใช้บ่อยก็เลยไม่ต้องจำเป็นที่จะเล่นบ่อยขนาดนั้น ท่านี้ผม จะใช้เวลาพักน้อยน้ำหนักไม่เยอะแล้วมันเล่นง่ายถ้าอยากให้ได้มากกว่าเดิม พยายามแบบขึ้นช้าลงช้าแล้วก็ถ้าค้างไว้ได้ก็ยิ่งดีครับหมายถึงแบบยกมาแบบส่วนนี้ค้างไว้หน่อย แล้วค่อยลง มันจะทำให้กล้ามเนื้อได้ทำงาน เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น นี่แค่สองท่านะครับ แล้วมันจะมีอีก หนึ่งท่า แล้วผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นไตรเซปแล้วก็ค่อยมาเล่นแขนตรงนี้ ที่หลัง ไป ไปต่อ ไป เราเปลี่ยนท่าแต่ยังใช้น้ำหนักเดิมอยู่ แต่ จะต้องยืนละท่านี้ เพราะว่ามันนั่งไม่ได้ เพราะมันเป็นการที่แบบคว่ำมือขึ้นเงี้ยมันจะยากด้วยเพราะว่าแรงนิ้วที่เราต้องเกี่ยว น้ำหนักลงนี้แล้วแบบข้อมือที่แบบต้องเกร็งขึ้นมันเลยแบบต้องเกร็งทุกส่วนมากกว่า จริงๆการออกกำลังกายอ่ะถ้าอยากให้ทั้งวัน ร่างกายสดชื่นแนะนำให้ออกช่วงเช้าแล้วแบบช่วงเย็นไปออกกำลังกายเบาๆแบบเหมือนยืดกล้ามเนื้อให้ร่างกายรีแลกซ์หลังการทำงานมันจะทำให้พักผ่อนง่ายกว่าแต่ถ้าพวกว่างงานเหมือนผมออกตอนไหนก็ได้ไม่ใช่ว่างงานดิแบบเหมือนมีเวลา มาก มากกว่าคนอื่นแบบเวลาออกกำลังกาย ไม่แบบไม่จำกัดเวลาอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะนอนตอนไหนเพราะว่าหลังออกเสร็จร่างกายมันจะสดชื่นอยู่แล้วแล้วกว่าจะนอนมันก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ สามสี่ ชั่วโมงการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสป่วยนะมีโอกาสป่วยเหมือนกันถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารไม่ครบภูมิมันอาจจะตกได้ ไปเปลี่ยนท่ากัน เดี๋ยว เราจะไปเล่นไตรเซปต่อข้างหลังนี้ มันมีหลายท่าให้เล่นมากเดี๋ยวผมจะพยายามเล่นสักสามท่าแล้วกันให้มันแบบหน้าสามหลังสามจะได้ง่าย จะมาใช้ตัวนี้แทน ดึงทีละข้าง เพื่อที่แบบให้ triceps ตรงนี้ทำงานให้มากที่สุดแต่เราจะต้องลดน้ำหนักเพราะว่าเมื่อกี้มันใช้สองแรงสองแขนมันแบบดึงได้น้ำหนักเยอะ ตอนนี้เราก็จะลดมาให้เหลือน้ำหนักแบบแขนเดียวเล่นได้จริงๆพยายามแบบเอาน้ำหนักที่แขนที่เราไม่ถนัดให้ได้มากที่สุดแล้วก็โฟกัสฝั่งแขนเนี่ย ไม่ถนัดให้มันพอดีกันมันจะได้ balance ต่อไปเราจะแบบเราจะดึงแบบ นี้ triceps กับ biceps น่าจะเล่นแค่อย่างละสามท่าพอเล่นอันนี้เสร็จอาจจะไปเล่นแบบ forearm ตรงนี้ ว่าอันนี้ผมไม่ไหวละ triceps กับ biceps ปกติผมก็ไม่เล่นเยอะอยู่แล้วเพราะว่ามันใหญ่ง่ายอะแล้วอีกอย่างก็ไม่ชอบด้วยเพราะเสื้อ เสื้อมันแขนเล็กอะ พอแบบถ้าเราแขนใหญ่ปุ๊บเราจะต้องใส่เสื้อกล้ามตลอดแล้วมันดูไม่สวย มันจะเป็น feel ที่แบบขยับ เพื่อให้เกร็ง forearm มันเกร็งจริงๆอ่ะแค่ยืนถือใช้แรงนิ้วจิกมันก็เกร็งตรงนี้แหละ ใกล้เสร็จแล้ว สำหรับวันนี้ก็ น่าจะหมดเพียงเท่านี้ หมดแดงเพียงเท่านี้ ไม่ <laughs> น่าจะออกได้อีกแล้ว เอ้ยเราใช้เวลาไปประมาณชั่วโมงครึ่ง ถือว่าเร็วอยู่ แต่ถ้าเล่นกล้ามท้องเล่นส่วนอื่นด้วยก็ประมาณ สอง ชั่วโมง วันนี้เราก็มาถ่ายที่ Jet Fitness นะครับ Jett Black ที่ The Praq ขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับ จริงๆ ผมเล่นที่นี่ประจำอยู่แล้ว ยังไงก็ขอบคุณ Jet Fitness มากเลยนะครับ ที่แบบให้โอกาสและแบบ ให้สถานที่เราได้มาถ่ายทำวันนี้ และนี่คือผลประกอบการ เป็นไงเล่า ช่วยด้วย ไม่มีแรงถือช้อนแล้วยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับเจษแล้วก็ฝากติดตามด้วย แล้วอยากเห็นพวกเราทำอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ หรือแบบงานศิลป์งานเย็บปักถักร้อย หรืออยากเห็นพวกเราไปล่องแพก็จริงๆ ผมอยาก ผมแค่อยากให้ทุกคนคอมเมนต์มา ผมจะมีข้ออ้างไปขายต่อ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝาก ออฟฟิศชายแท้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กด Subman ได้เลยครับ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกผมด้วย คอมเมนต์มาพูดคุยแล้วแบบทักทายกันได้ เจอข้างนอกทักทายได้ ถ้าใครไม่ตอบบอกผม เดี๋ยวผมจะตบหัวแล้วแบบมึงกลับไปตอบเลยนี่ นี่เก่งเก่งซะด้วย เก่งแต่กับเพื่อนโอเคไงก็ฝากด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย